ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเจ๊าวันจันทร์นะเจ้า วันนี้ก็เป๋นวันเริ่มต้นใหม่ของสัปดาห์ ก็ขอหื้อทุกคนมีความสุขในก๋านใช้ชีวิต ส่วนเรื่องตี้แย่ๆ ตี้ผ่านมาตะวา ก็วันนี้ก็ขอหื้อเริ่มต้นใหม่เลยนะเจ้า วันนี้งานหนักของเฮาก็จะเป๋นงานทุบซากบ้านตักขี้ปูนเหมือนเดิมเจ้า งานนี้เจ้าของบ้านเปิ้นขอหื้อแยกเสาออกจากตั๋วบ้านนะเจ้า เปิ้นจะเอาเสาไปใจ๊งานอย่างอื่นต่อเจ้า ศาลาสมัยก่อนเปิ้นทำอย่างดีเนาะ มันก็ขยอกขยอก มันก็ตึงบ่ออก